สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์มาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ห้านะคะกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าซึ่งตรงกับวันเสาร์สีม่วงนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะนะเป็นวันหยุดพักผ่อนค่ะพี่น้องคะการทำนายดวงนะคะเป็นเพียงแนวทางเนาะอันนี้ย้ำๆนะคะทำนายดวงโดยรวมนะคะให้กับพี่น้องทั้งแปดวันเกิดฉะนั้นแล้วถ้าใครที่จะต้องการดูดวงนะคะที่เป็นแบบฉบับของเราหรือนะคะเข้ากับดวงของเราตรงกับดวงของเราจริงๆก็ทักไลน์นะคะดูดวงส่วนตัวนี่อย่างนี้แต่ว่าถ้าสมมุติว่าดูโดยรวมแบบนี้มันก็ตรงบ้างไม่ตรงบ้างอันนี้เป็นเรื่องปกตินะป้าหมออยากให้พี่น้องนำแนวทางที่ไพ่เขาชี้ไพ่ยิปซีเขาชี้แนวทางไปปรับใช้แค่นั้นก็พอค่ะพี่น้องค่ะเอาอย่างนั้นกันนะคะอ่ะเรามาดูนะคะในวันพรุ่งนี้พี่น้องในแต่ละวันเกิดจะต้องระมัดระวังอะไรเป็นพิเศษนะคะอันนี้ก็เป็นเพียงแนวทางค่ะเอาอย่างนั้นกันค่ะ เลยก็เข้ามาแล้วขอกำลังใจกันหน่อยเด้อนะคะพี่น้องจ๋าเนาะคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่ง subscribe นะคะติดตามกันหน่อยดูกันหน่อยค่ะว่าอย่างนั้นเป็นกำลังใจกันและก็ อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยดูแลตัวเองด้วยนะคะพี่น้องค่ะนะอ่าเพราะว่ามันยังไม่โอเคณขณะนี้อ่ะมาดูพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นั้นขึ้นไพ่ดีนะคะตัวตนบอกว่า The Emperor แต่ว่าในวันพรุ่งนี้เครียดกลุ้มใจนะคะเครียดหัวห้อยหัวทิ่มไม่สบายปวดหัวปวดไมเกรนแล้วก็มีความรู้สึกว่า จะเดินทาง พี่น้องวันอาทิตย์บางท่านนั้นเนี่ยอยากจะเดินทางหรือจะเดินทางออกนอกพื้นที่จากบ้านจากช่องจากคนรักเพื่อที่จะไปทำกิจทำการนะคะ หรือไปหาคนรักหรืออย่างไรดูว่าจะจิตตกพอสมควรฉะนั้นแล้วไม่ว่าจะเป็นกรณีไหนนะคะพี่น้องวันอาทิตย์จ๋าเนาะ ใจเย็นๆร่มๆนะคะใจเย็นๆร่มๆนะคะอ่าทุกปัญหามีทางออกนะแต่ว่าในบางครั้งมันก็ทางออกนั้นเนี่ยมันก็ช้าหน่อยก็ต้องรอนะคะพี่น้องจ๋าเนาะเพราะแต่ละท่านนั้นเนี่ยถามว่ามีปัญหาไหมมีปัญหานะคะแล้วแต่วิธีการว่าจะแก้ไขปัญหาแบบไหนก่อนนะคะนี่อย่างนี้นะแล้วไพ่ทักก็คือในลักษณะของการว่าเหมือนจะ มีปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งนะเกี่ยวกับเกี่ยวข้องกับบุคคลอื่นที่มีอำนาจมากกว่าพี่น้องวันอาทิตย์ นะคะเช่นผู้ถือกฎหมายผู้หลักผู้ใหญ่ผู้มีอำนาจนี่อย่างนี้เลยนะคะ ฉะนั้นแล้วถ้าเป็นแบบนี้ปั๊บเนี่ยตัวตนของพี่น้องวันอาทิตย์อะนะคะขึ้นจักรพรรดิอะนะคะจักรพรรดิหมายเลขสี่นะคะกับราชาดาบต่อสู้กันนะก็คือหมายความว่า นะเราไม่แพ้เราชนะแต่เราไม่ได้ไปรบกันนะคะเราต้องใช้เหตุผลนะถ้าเป็นกรณีแบบนี้นะ ฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดในกรณีนะคะอย่างที่ป้าหมอว่าเนี่ยนะคะในวันพรุ่งนี้ พี่น้องวันอาทิตย์ต้องใช้สตินะคะปัญญาจะเกิดเนาะอ่านิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวนะคะและนี่เนาะอารมณ์ต้องไม่มีนะคะในวันพรุ่งนี้เนาะนิ่งๆเลยและเราก็จะชนะด้วย Emperor นั่นเองค่ะพี่น้องวันอาทิตย์โอเคนะคะอ่ะเอาอย่างนั้นนะ